สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดผู้สมัครสสแม่กลองพรรคเพื่อไทยแถลงขอโทษสำนึกผิดเคยร่วมม็อบนกหวีดกปปส.ที่พรรคเพื่อไทย นางสาวนิชาภาโกวิทานนท์ว่าที่ผู้สมัครสสสมุทรสงครามพรรคเพื่อไทยแถลงขอโทษและสำนึกผิดกรณีเคยเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองของกลุ่มกปปส.ในการชุมนุมเมื่อปี 2556 โดยยอมรับว่าด้วยความเข้าใจผิดจนเป็นเหตุให้รัฐบาลชุดนี้เข้ามาสืบทอดอำนาจสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยและผู้รักประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก นางสาวนิชาภากล่าวอีกว่ากราบขอโทษอย่างจริงใจต่อประชาชนผู้รักประชาธิปไตยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพรรคเพื่อไทยและประชาชนทุกท่าน ยืนยันว่าในทุกๆเหตุการณ์ตนไม่เคยขึ้นปราศัยไม่เคยพูดจาหยาบคายไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีไม่เคยก้าวล่วงหรือล่วงเกินและไม่เคยใช้วาทกรรมใดๆให้ร้ายอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองแม้แต่น้อยดิฉันจะขอแก้ไขและขอพิสูจน์ความจริงใจด้วยการเลือกจุดยืนที่จะยืนเคียงข้างประชาชนยืนอยู่ข้างประชาธิปไตยและยืนหยัดกับนโยบายพรรคเพื่อไทย โดยเสนอตัวผ่านการเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทยและจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานรับใช้ชาวสมุทรสงครามอย่างสุดกำลังมั่นใจว่าจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในพื้นที่มีโอกาสชนะการเลือกตั้งได้ จึงขอโอกาสจากประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าดิฉันมีความมุ่งมั่นจริงจังจริงใจที่จะทำสิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคมไทยและประเทศชาติอย่างแท้จริงนางสาวนิชาภากล่าวนายวิสุทธิ์ชัยยะนรุณประธานสสพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าในนามของพรรคเพื่อไทยขอเรียนไปยังสมาชิกพรรคสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยผู้ร่วมอุดมการณ์และ ผู้หวังดีต่อพรรคทั่วประเทศตามที่พรรคได้ประกาศเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสโดยคณะกรรมการพิจารณาสรรหาตัวผู้สมัครสสในเบื้องต้นนั้นได้มีการคัดค้านจากสมาชิกและผู้หวังดีต่อพรรคในพื้นที่ซึ่ง พรรคยินดีรับฟังความคิดเห็นและขอบคุณในความปรารถนาดีของประชาชนอย่างสูง นายสุวิทย์กล่าวต่ออีกว่าการประกาศตัวว่าที่ผู้สมัครสสเป็นกระบวนการเบื้องต้นเพื่อให้ว่าที่ผู้สมัครไปทำงานเสนอตัวกับประชาชนในพื้นที่เพื่อเตรียมเข้าสู่การสรรหาของคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคอย่างเป็นทางการ ซึ่งกรรมการสรรหาต้องมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นหรือลงคะแนนกันเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบจากสมาชิกพรรคในพื้นที่ หากสมาชิกในพื้นที่ไม่เห็นชอบหรือผลสำรวจความคิดเห็นในพื้นที่ไม่ได้รับความนิยมจะต้องสรรหาว่าที่ผู้สมัครใหม่จนกว่าจะได้รับความเห็นชอบจากพื้นที่ จึงส่งให้กรรมการบริหารพรรคเห็นชอบเป็นขั้นตอนสุดท้าย จึงจะประกาศตัวผู้สมัครสส ของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยยินดีรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายและเปิดกว้างสำหรับทุกความเห็น เพื่อประโยชน์ของประชาชนความคืบหน้าล่าสุดพอมีหวังปิดสวิตช์สวเลือกนายกถกร่วมรัฐสภาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญลากยาวถึงเที่ยงคืน 5 กันยายนที่รัฐสภาคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านให้สัมภาษณ์ก่อนเปิดประชุมวิปฝ่ายค้านว่าที่ประชุมจะหารือในเรื่องของระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันที่ 6-7 กันยายนนี้ซึ่งจะมีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยหลายฝ่ายวันนี้วิปฝ่ายค้านจะหารือในเรื่องเนื้อหาสาระทิศทางการจัดสรรเวลาและผู้อภิปรายรวมถึงประเด็นที่ควรจะต้องอภิปรายกันซึ่งร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมมีทั้งหมด 5 ฉบับ ได้แก่ร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 272 เสนอโดยคุณสมชัยศรีสุทธิยากร กับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 64,151 คนร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 120 เสนอโดยวิรัต พันธุมะผล สสภูมิใจไทยกับคณะ ส่วนที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยมี 3 ฉบับได้แก่ 1 ร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 43 โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอ 2 ร่างเพิ่มเติมมาตรา 25 วรรค 5 แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 29 เพิ่มเติมมาตรา 29/1 แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 34 มาตรา 44 มาตรา 45 มาตรา 47 และมาตรา 48 โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอ 3. ร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 159 วรรค 1 และมาตรา 170 วรรค 2 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอซึ่งเกี่ยวข้องกับที่มาของนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นตลอดจนการตัดอำนาจวุฒิสภา ในการร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งสอดคล้องกับร่างที่เสนอโดยสมชัยศรีสุทธิยากรและคณะ คุณสุทินกล่าวต่ออีกว่าในวาระการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ 5 ฉบับนั้นจะเป็นการรวมพิจารณาและอภิปรายพร้อมกันทั้ง 5 ฉบับและจะลงมติแยกกันทีละฉบับโดยคาดว่าจะใช้เวลาประชุมถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 6 และ 7 กันยายนคุณสุทินยังกล่าวถึงแนวโน้มการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า เคยเสนอกันมาหลายเที่ยวแล้วแต่ที่ผ่านมาไม่สำเร็จซึ่งเราเชื่อว่าการเวลาที่ผ่านมาสมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะส่วนที่เห็นต่างนั้นจะได้ฟังเสียงประชาชนมากขึ้นและจะเห็นความจำเป็นที่จะต้องแก้ไข เราก็มีความหวังมากกว่าเดิมแม้จะล้มเหลวมาแต่เชื่อว่าเสียงประชาชนคงมีความหมายมากขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดด่วนศาลรัฐธรรมนูญเรียกถกนัดพิเศษ 8 กันยายนนี้พิจารณาคดี 8 ปีนายกรัฐมนตรี 5 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญได้เรียกประชุมนัดพิเศษในวันที่ 8 กันยายนเพื่อพิจารณาคดีวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีการนัดประชุมมาก่อนมีเพียงการนัดประชุมในวันที่ 14 กันยายนนี้เพื่อลงมติวินิจฉัยกรณีความสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีของนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่ทางนี้มีรายงานข่าวว่านายวรวิทย์ กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่าได้รับคำชี้แจงจากพยาน3ปากเรียบร้อยแล้วคือคำชี้แจงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและนายปกรณ์นิลประพันธ์อดีตเลขานุการคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจึงนัดประชุมพิเศษวันดังกล่าวขึ้นเพื่อที่จะอธิบายคำชี้แจงและหลักฐานต่างๆว่าสิ้นข้อสงสัยเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วหรือไม่ หากยังไม่สิ้นสงสัย ต้องแสวงหาหลักฐานและพยานเพิ่มเติมต่อไปหรือไม่ทั้งนี้หากสิ้นข้อสงสัยจะนัดลงมติวินิจฉัยได้เลยผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านี้เมื่อ 1 กันยายน 2565 ทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำโดยพลตรีวีระโรจนวาทที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้รับผิดชอบจัดทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ส่งคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลได้รับเอกสารดังกล่าวเรียบร้อยแล้วเป็นเอกสารที่มีเนื้อหาสาระเหตุผลประกอบคำร้องรวมกว่า 30 แผ่นเนื้อหาที่ยื่นคำชี้แจงไปนั้นระบุว่าการนับวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีไม่ควรจะนับตั้งแต่ปี 2557 ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมยกหูถึงชัชชาติเดินหน้าส่งกำลังพลกำจัดผักตบชวาป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร 3 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี โทรศัพท์หารือติดตามผลการทำงานในการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครกับชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งรัฐบาลส่งกำลังทหารเข้าร่วมขนกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำท่วมตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานครตามที่ร้องขอเพื่อเร่งป้องกัน ด้วยการพูดคุยทางกรุงเทพมหานครได้ขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการกำจัดผักตบชวาซึ่งกีดขวางทางระบายน้ำในช่วงฤดูฝนอาจส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำก่อให้เกิดน้ำท่วมขังได้ โดยพลเอกประวิตรมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีก3หน่วยงานได้แก่กรมชลประทานกรมเจ้าท่าและกรุงเทพมหานครเร่งกำจัดผักตบชวา ทั้งแม่น้ำสายหลักและแม่น้ำสายรองเพื่อให้ประสิทธิภาพ การระบายน้ำช่วงน้ำหลากทำได้ดีและเร็วที่สุด ทั้งนี้ได้มอบหมาย ให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม จัดกำลังพลปฏิบัติการร่วมกับกรุงเทพมหานครซึ่งขอรับการสนับสนุนกำลังพลและอุปกรณ์ในการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำเจ้าพระยาคลองเส้นทางระบายน้ำหลักและคลองสาขาในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครรวม 13 เขตได้แก่เขตประเวศ คลองภาษีเจริญคลองสนามชัยเขตหนองจอกเขตลาดกระบังเขตคลองสามวา เขตประเวศเขตมีนบุรีเขตสะพานสูงเขตสายไหมเขตบางเขนเขตหนองแขมและเขตบางขุนเทียน โดยขณะนี้ทาง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยได้จัดมอบหน่วยทหารประจำทุกเขตแล้ว โดยในวันที่ 5-6 กันยายนนี้จะเริ่มดำเนินการในพื้นที่เขตบางเขนคลองหนองบัวและวางแผนดำเนินการให้ครอบคลุมทุกเขตให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดต่อไปอย่างไรก็ตามจากการรายงานผลความคืบหน้า การกำจัด ผักตบชวาตามที่พลเอกประวิตร ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัด ดำเนินการตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ฤดูฝน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้รายงานผลความคืบหน้าตามมาตรการที่ 6 ขุดลอกคูคลองและกำจัดผักตบชวาเพื่อไม่ให้กีดขวางการระบายน้ำป้องกันการเกิดอุทกภัยและน้ำท่วมขังซึ่งเป็นไปตาม 13 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2565 พบว่า ในภาพรวมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมเจ้าท่ากรมชลประทานกรุงเทพมหานคร องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นต้นได้เร่งรัดดำเนินการกำจัดผักตบชวาทั้งแม่น้ำสายหลักสายรองคลองสาขาต่างๆมีการดำเนินการไปแล้วกว่า7ล้านตันซึ่งสทนช.จะมีการติดตามเร่งรัดประสานงานอำนวยการจุดที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการตาม 13 หลักมาตรการอย่างใกล้ชิดต่อไป